สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มนะครับทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับวันนี้ไปดูกันที่ทีมชาติกันบ้างนะ FIFA Day แบบนี้ครับ UEFA Nations League ซีซั่นใหม่นะครับ 2020-2021 นะครับเริ่มลงเล่นกันแล้วนะ 1:45 ทั้ง 3 คู่เลยนะครับเริ่มมาที่ทัพอินซีเล็กครับเยอรมันครับพบกับกระทิงดุสเปนนะครับเยอรมันที่5เกมล่าสุดเนี่ยชนะ4เสมอ1นะครับส่วนสเปนชนะ3เสมอ2เรียกว่าทีมที่แข็งแกร่งด้วยกันทั้ง2ฝ่ายนะ แต่ว่าการเจอกันโดยตรงนะครับ5เกมหลังสุดสเปนชนะ3เสมอ1และแพ้เยอรมันไปแค่นัดเดียวนะครับดูตัวผู้เล่นนะครับเยอรมันวันนี้ใช้นิคลาสเชเล่ครับตรงกลางเป็นไคฮาแวสครับและศูนย์หน้าติโมแวร์เนอร์นะครับส่วนสเปนครับแนวรับก็จะมีสโกรามอสนะครับตรงกลางครับใช้เตโกกันตาร่าและศูนย์หน้าเด็กใหม่ของลีดส์ยูไนเต็ดครับโรดิโกโมเรโนนะครับคู่นี้เยอรมันบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่โอกาสไหลซุดหนึ่งข้างมีสูงเลยนะครับซึ่งดูแล้วสเปนเองเนี่ยสถิติย้อนหลังก็ดูดีกว่าเยอรมันด้วยแถมเป็นทีมที่ระดับรุ่นเขาเรียกอะไรคลาสใกล้ๆกันนะดูแล้วโอกาสเสมอมีสูงนะครับเพราะนั้นวันนี้มองไปที่ทัพกระทิงดุสเปนครับ ต่อกันที่ยูเครนครับพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับยูเครนที่ชนะ3เสมอ2นะครับส่วนสวิตเนี่ยชนะ4แพ้1เรียกว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้ง2ฝ่ายนะแต่ว่าคู่นี้เจอกัน2เกมในประวัติศาสตร์เสมอกันทั้ง2นัดไม่มีฝ่ายไหนชนะกันได้เลยนะครับดูยูเครนครับวันนี้ใช้มิโคลามัตเวนโกนะครับโรมันเบซุตและอังเดรยาโมเลนโกส่วนสวิตเซอร์แลนด์ครับมีมาเนลอาคานชีครับกรานิตชาก้ากองกลางจากอาร์เซนอลครับและศูนย์หน้าฮาริสเซเฟโรวิชนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะดำมองว่าเกมรุกของ ยูเครนเนี่ย ธรรมดาไปหน่อยและแนวรับของสวิสเองก็ดูดีโอกาสเสมอสูงมากแต่แนวรุกของสวิสดูแล้วจังหวะจบดูเด็ดขาดกว่ายูเครนนะมีโอกาสพลิกชนะจะดำมองแบบนี้อย่างแย่สุดคือเสมอลุ้นเชียร์ฟรีมองไปที่ทีมเยือนครับสวิตเซอร์แลนด์ครับปิดท้ายครับบัลแกเรียครับพบกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์นะครับบัลแกเรียชนะ1เสมอ1แพ้3ครับส่วนไอร์แลนด์ชนะ2เสมอ2แพ้1จาก5เกมหลังสุดนะก็ฟอร์มไม่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะถือว่าเป็นทีมกลางๆในยุโรปนะครับ4นัดที่ทั้งคู่พบกันมาก่อนหน้านี้นะไอร์แลนด์ชนะ1เสมอ3ไม่เคยแพ้บัลแกเรียเลยนะครับตัวเล่นครับบัลแกเรียวันนี้ใช้สตราฮิลโปปอฟครับจอร์จี้คอสตาดินอฟและโบชิดาคราเยฟครับส่วนไอร์แลนด์นะชื่อคุ้นๆทั้งนั้นนะครับจอห์นเอแกนครับตรงกลางใช้เจฟเฮนดริกครับและศูนย์หน้าจากซัมตันเชนลองนั่นเองนะครับคู่นี้ก็เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะดำมาว่าดูจากสถิติย้อนหลังแล้วยักษ์เขียวไอร์แลนด์ไม่เคยแพ้บัลแกเรียเลยนะดูแล้ววันนี้อย่างแย่สุดก็เสมอนะและมีลุ้นชนะอยู่เล็กๆด้วยมองไปที่ทีมเยือนยักษ์เขียวครับไอร์แลนด์ครับสรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้าคือวันนี้ครับยูฟ่าเนชั่นส์ลีกประจำคืนวันพฤหัสนะครับสเปนสวิตเซอร์แลนด์และไอร์แลนด์นะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนด์หน้าจอ add ไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ